สวัสดีครับ ผมนายอัครพล เอกวรรณัง ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน
และดิฉันนางสาวชมัยพร จีรภา ตำแหน่งนักวิชาการแรงงาน ขอนำเสนอข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชุมพร ประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คณะทำงานบูรณาการความร่วมมือในการตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเล เข้าตรวจสภาพการจ้าง สภาพการทำงาน และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในกิจการประมงทะเลแบบบูรณาการ ณ บริเวณทะเลอ่าวไทยจังหวัดชุมพร จำนวน สาม ลำ มีแรงงานประมงทั้งหมด ยี่สิบแปด คน เป็นคนไทย แปด คน เมียนมา ยี่สิบ คน เรือทุกลำผ่านการตรวจตามข้อปฏิบัติที่กฎหมายกำหนด อาทิเช่น มีทะเบียนเรือ ใบอนุญาตใช้เรือ บัญชีรายชื่อและหนังสือคนประจำเรือ สมุดบันทึกการทำประมง หลักฐาน การจ่ายค่าจ้าง เวลาพักต่อวันของคนงาน เป็นต้น การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่พบการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ หรือใช้แรงงานบังคับ ผลตรวจคุ้มครองแรงงานประมงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจเรือทั้งหมด หกสิบสอง ลำ ลูกจ้างที่ผ่านการตรวจ เจ็ดร้อยห้า คน เป็นสัญชาติไทย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน สัญชาติเมียนมา ห้าร้อยยี่สิบห้า คน สัญชาติกัมพูชา สิบเอ็ด คน สัญชาติลาว สาม คน และสัญชาติอื่นๆ สอง คน ไม่พบการกระทำความผิดกฎหมาย และการกระทำที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน